ยามเจ็บป่วยคนหลง เดี๋ยวนี้เจ้าของเวทีเพิ่นว่าเวทีมันสุดแล้วนะครับเหล็ก
ประชาสัมพันธ์เด้อท่าน
เวทีนี่ขันไผ
สารวัตรจวบนะ
บ่ท่านมีส่วนเกี่ยวของหยังขอความกรุณาลงไปซะก่อนเด้อ
ท่านสารวัตรประจวบอาลีเอื้อนะครับเชิญเพิ่นขันบ่มีส่วนเกี่ยวของเชิญออกมาจักหน่อยเนี่ยเด้อเจ้านาย
เวทีมันหักครับผม เอาดูสิพี่น้องที่หลงกัน
ข้อมูลนะครับข้อมูลฐานที่ 5 ส่ง
ปล่อยไปก่อนเด้อครับเด้อให้มันเหมือนตัวก่อนนี่ บั้งไฟหมื่นนะครับ
โอเคนะครับ
Number 569
นะครับเรา
คุณแม่ อรุณยฤทธิ์ บั้งไฟ50,000เด้อเจ้านาย
ครับผมครับผม
แล้วก็ความพร้อมนะครับ มาที่ฐานจุดที่3นะครับ
กำลังตกแต่งบั้งไฟนะครับเพื่อจะทำการจุดถวาย
นะครับทำการจุดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกะอุดมเวทต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยว
ขอความกรุณา ผมผู้อยู่ข้างๆใส่เสียยืดอย่างนั้นครับผู้กอง โอเคครับ
ฐานที่สี่ลงก่อนได้ไหมครับฐาน คนต่างๆลงมาจาก ห่วงกันนะครับเป็นห่วงพวกเราทุกท่านนะครับ อาจจะเย็นๆได้สารได้ไฟลงไปดอก
ค่อยๆลงนะครับ
มันสิมือ
ท่านประธานใหญ่ท่านอาจารย์วิรชัยเป็นห่วงหลาย
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 3 มานางสาวประภาพรทวินพันธ์ โพเงิน สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป โก้
ท่านกะทิเบิ่งเด้อล่ะเด้อ เบิ่งแน่